เฮ้ยเป็นไร
กูว่า คนที่เก็บวิญญาณแม่นาง มันน่าจะมีของว่ะ
ยังไงวะมึงโดนอะไร
แบบมันเข้ายากว่ะ
เอาเข้ายากเหรอ
เออ
เฮ้ย
เออ
ถ้ามึงไม่มาเนี่ยกูจะขึ้นไปตามมึงเองนะ รู้เรื่องนะทุกคน
มึงไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวกูลากหัวมันมาให้เลย
โอเคได้นะแจ๋วมาก แต่ตอนนี้คือ
2 วันเจอกันเว้ย
รู้เรื่องรู้เรื่อง สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะผมก็มากับไอ้เจ้าหมวกแดงนะแล้วก็วันนี้ผู้ผมก็มาเป็นช่วงเย็นเลยนะทุกคนวันนี้ก็ผมจะ ยังไงผมจะขอความช่วยเหลือจากมันหน่อยให้มันช่วยเรื่องเกี่ยวกับแม่นางนะเพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่ที่มีเด็กทุบหม้อผีหรือว่าหม้อที่เก็บวิญญาณนะแต่จริงๆอ่ะเป็นหม้อผีปลอมนะไอ้หมอผีนู่นน่ะหมอผีสาวมันหลอกผมแล้วก็คือตอนนี้ผมจะให้มันเนี่ย ก็คือยังไงเชื่อมจิตอะเพื่อไปหาวิญญาณแม่นางนะว่าตอนเนี้ยอยู่ที่ไหนหรือว่าเป็นยังไงนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้เราก็มาถึงอย่างสถานที่ที่ผมเคยเจอแม่นางเลยงั้นไปหมวกดำ นำไปเลยทางนี้เลย นะ แล้วก็วันนี้เรามากันแค่2คนนะก็คือวันนี้ไอ้หมวกดำใช่ไหม มันบอกผมว่าวิธีเชื่อมจิตเนี่ยต้องใช้ก็คือมันมีโอกาสได้เนาะแบบยังไงอะผมจะอธิบายนะแบบว่า เป็นไปได้ยากมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่ากว่ามันจะเชื่อมไปได้อะ ถ้าสมมุตินะไอ้หมอผีนั่นอะมัน ปิดบังแบบไม่ให้ใครเข้าถึงเกี่ยวกับวิญญาณแม่นางนะก็ไม่มีใครสามารถเชื่อมเขาได้ผมก็เลย ไม่เรียกหมอผีแถวบ้านผมละเรียกไอ้นี่เลยกันนะเพราะว่ามันก็คงจะใช้ได้ในระดับหนึ่งผมว่านะ แล้ววันนี้นี่มึงว่านี่เราว่าเราจะเจอกันไหม
น่าจะเจอมั้ง
เอาดีๆนะเว้ยกูไว้ใจมึงนะ นี่นะผมก็ให้มันเปลี่ยนกางเกงนะเพราะวันนั้นที่เราไปนอนป่ากันนะผม ให้มันใส่ขายาวแล้วก็ รองเท้าผ้าใบ แต่มันก็ยังเลือกใส่เสื้อตรงนี้นะผมไม่เข้าใจนะทุกคนเนี่ยเสื้อคลุมสีน้ำตาลมานะผมลองดูเสร็จแล้ว มันไม่ใช่เสื้อคลุมเลยนะทุกคนเป็นเสื้อที่ เสื้อยืดธรรมดาเลยแค่ผ่าตรงกลางเสื้อนะให้มันเป็นเหมือนเสื้อคลุม ผมดูแบบเหมือนมันบอกว่ามันทำเองนะผมก็รู้สึกว่า สร้างสรรค์ดีว่ะเสื้อนะแค่ผ่าตรงกลางก็กลายเป็นเสื้อคลุมเลย คือตอนนี้ฝนตกบ่อยแล้วฝนตกบ่อยๆนี่ได้ไหม
ได้หมดแหละ
ไม่มีปัญหานะโอเคหรือว่าถ้าฝนตกแล้วทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนี้ผมเตรียมเทียนมาสอง
เออ
ดอกนะ เดี๋ยวไปด้านหน้านี่เลยนี่ก็เป็นไร่ปาล์มนะทุกคนข้างๆไร่ปาล์มเลยติดภูเขานะ แต่นี่คือผมจะบอกนะว่าผมตั้งกล้องไม่ได้นะทุกคนเพราะว่า ขาตั้งกล้องผมมันเสียแล้วก็อีกอันหนึ่งมันหายเลย ต้องใช้มือไปนะก็ถือว่าได้อยู่พยายามถือให้มันนิ่งๆนะ นี่เลยบริเวณนี้เลยนะ ที่ผมมาเจอตอนใกล้ๆมืดๆ ไปเดี๋ยวเข้าไปด้านในนู้นก่อน เข้าไปตรงนู้นก่อนเดี๋ยว อุ้ย โอ้ทุกคนหนามปาล์มนะ หนามปาล์มทิ่มอย่างเจ็บ ไปเข้ามา เดี๋ยว เรา ทำตรงไหนดีวะในคอกวัวเก่าดีกว่าเพราะว่ามันหลบฝนได้ด้วย แต่ก็ต้องเปิดแฟลชนิดหนึ่งนะทุกคนถ้าทำในคอกวัวเนาะ เป็นคอกวัวเก่านะ ที่คนเคยมาให้วัวอยู่ ไปเดี๋ยวไปด้านหน้านู่นเลย ทุกคนได้ยินเสียงกริ่งอะไรวะกระดิ่งไหม นั่นแหละเป็นของแพะนะ คนแถวนี้เลี้ยงแพะกันด้วย เดี๋ยวเห็นไหมมึงเห็นคอกวัวยังนั่นแหละตรงนั้นเลยเข้าไปเลย อ่ะเทียน หนึ่งดอกใช่ไหมหรือว่าสอง
สอง
สองเหรอดีนะที่เตรียมมาสองนี่ โอเคไป หน้าคอกเลยก็ได้มั้งเดี๋ยวกูนั่งรอตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวจุดตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะ เพราะตรงนั้นเหมือน ไปตรงนี้แหละเนินนี้เลยก็ได้นะ กูจะนั่งรอมึงนะ มึงก็ลุยเลย เราก็จะนั่งรอดูมันไป ซึ่งวันเนี้ย ผมบอกเลยนะว่า รู้สึกแปลกๆเลยเข้ามาตรงนี้นะ แต่ไม่เป็นไรถือว่าเรายังมีอาจารย์อยู่ทั้งคนนะ อาจารย์ไอ้หมวกแดงนะ มึงจะเริ่มเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าเริ่มแล้วบอกนะ โอเค เริ่มผมก็จะนั่งดูนะ
เริ่มแล้วนะ
โอเค ยุงเยอะว่ะ เสียงมอเตอร์ไซค์มาด้วยนะ มอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่ด้านหลังผม ได้ยินไหม แต่ยังไม่สนใจดูไอ้หมวกแดงไหม เป็นไร
กูขอลองอีกสักรอบนะ
เป็นไร
กูขอลองอีกรอบ
เฮ้ยเป็นไร
กูว่า คนที่เก็บวิญญาณแม่นาง มันน่าจะมีของว่ะ
ยังไงวะมึงโดนอะไร
แบบมันเข้ายากว่ะ
เอาเข้ายากเหรอ
เออ
เฮ้ย เออวะ โอเคโอเค ฝ่ามือใจเลย โอเคกูรอ เป็นแล้วเมื่อกี้มันรู้สึกยังไงวะ
แบบ พอกูถอนจิตไปใช่ไหม แล้วมันก็แบบ เหมือนมีอะไรแบบ ทำกูอะ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงเตรียมตัวเตรียมใจอีกครั้งหนึ่งกูเป็นกำลังใจให้นะอีกสักครั้งหนึ่งไป เนี่ยใจเย็นก่อนก็ได้พร้อมเมื่อไหร่ก็ทำเลย โอเคหายใจเข้าลึกๆไม่ต้องห่วงกูอยู่ตรงนี้ แต่ฟ้ามืดอยู่นะเนี่ย รอดูมันนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะทุกคนก็ต้องรอลุ้นกันแหละ แต่ยังไงไอ้นี่ก็เก่งอยู่แล้วแหละ
อ๋อ
ฮะ
กูรู้แล้วว่าเป็นใคร
ใคร
เดี๋ยวกู ยังไม่บอกมึงดีกว่าเดี๋ยวกูจะลาก มันมา ให้มึงดู
ยังไงอ่ะ
ก็คือ มันก็ เป็น คล้ายๆคนปกติ แต่ว่ามันมีแค่มีวิชาอะไรอะ
อ๋อคนมีวิชาแล้วมันเก็บวิญญาณแม่นางไว้เหรอหรือว่ายังไง
ประมาณนั้น เออมันเกี่ยววิญญาณแม่นางไว้
แล้วมันเก็บแบบไหนมึงสามารถรู้ไหมหรือว่าไม่รู้เลย
ไอ้นี่มันก็เก็บไว้ในเป็นห้องที่แบบมันจะโล่งๆมืดๆอะ
ห้องโล่งๆมืดๆเหรอ
เป็นห้องอะ
โอ้ห้องโล่งๆมืดๆนะแล้วมึงสามารถไปได้เหรอ
มันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลหรอก
แล้วขอถามหน่อยแล้วมึงจะไปได้ยังไงอะแบบกว่าจะไปถึงนี้คือมันอยู่ที่ไหนอะ
มันก็อยู่แถวๆข้างบนนี่แหละ
ข้างบนนี้นี่คือยังไงวะ
ก็คือขึ้นไปข้างบนนู้นมันน่าจะอยู่บนยอดเขาอะ
อ๋อมึงสัมผัสได้ว่าอยู่บนนี้ใช่ไหม
เออ
อ๋อ แล้วจะไปกันวันไหนอะ
2 วันเจอกัน
2 วันเจอกัน
ไปวันนี้เลย
มึงจะไปวันนี้เลยเหรอ
เออ
โอเคแล้วไปตอนไหนเนี่ย
จะไปเลยเปล่า
มึงจะไปเลยใช่ไหมล่ะ
เออ
มึงพร้อมเอาให้ดีนะเว้ย
กูพร้อม
ถ้ามึงพร้อมก็ นั่นแหละลุยเลยดีกว่าเพราะว่าอีก2 วันเจอกันเหรอ
เออ เอาแช็ค
โอเค เทียนนี้เก็บไหมหรือว่าให้กูเก็บไว้เปล่า
แล้วแต่มึงเลยมึงจะเก็บไว้
โอเคเดี๋ยวเก็บไว้ดีกว่าทุกคน เดี๋ยวมันมีคนมามั่วซั่วเอา งั้นเดี๋ยวเจอกันแล้วกันนะมึงจะขึ้นไปนี่เลยเหรอ
โอเค
2 วันเจอกันนะกูจะมารอตรงนี้เว้ย
เออ
ถ้ามึงไม่มาเนี่ยกูจะขึ้นไปตามมึงเองนะ รู้เรื่องนะทุกคน
มึงไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวกูลากหัวมันมาให้เลย
โอเคได้นะแจ๋วมาก แต่ตอนนี้คือ
2 วันเจอกันเว้ย
รู้เรื่องรู้เรื่อง ฟ้านี่คือยังไม่หายมืดเนี่ยผมงงมากทุกคนอยู่ๆมันก็ มืดออกมาเองเลยนะ งั้นเดี๋ยวกูไปก่อนนะโชคดีดูแลตัวเองดีๆนะ
เออ
รู้เรื่อง ฟ้าโล่งเลย ฟ้าโล่งจัด นู่นนู่นก็ขึ้นไปแล้วนะแต่ฟ้าโล่งเลย คือตอนแรกมืดแบบมืดมากๆเลยนะคือผมเริ่มสังเกตตรงมืดคือตอนที่มัน สำลักครั้งที่สองเนี่ยมัน จู่ๆมันก็มืดมาเลยนะแล้วก็เนี่ยโล่งละ ดู มีชาวบ้านที่ทำงานอยู่บริเวณนี้นะ ผ่านไปมาเต็มเลยผมขอ ยังไม่ออกไปนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเจอเราเข้าอีก เดี๋ยว อีก2 วันเจอกันนะผมงงแต่ไอ้หมวกแดงว่ามันบอกผมนะว่า เดี๋ยวมันจะลากหัวมาให้ผมดูนะผมก็จะรอดูว่า คือใครกันแน่วะ เท่าที่ผมคิดนะ โอ้ เท่าที่ผมคิดเลยนะอาจจะเป็นไอ หมอผีสาวหรือเปล่านะคือหนึ่งความคิดนั่นที่ผมคิดเลยว่าอาจจะเป็นไอ้นั่นหรือว่าอาจจะเป็นคนอื่นนี่คือผมยังไม่แน่ใจนะทุกคน ก็เดี๋ยว รอดูกันดีกว่านะ ถ้าเป็นหมอผีสาวนั้นนี่คือ แต่ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะไอ้หมอผีสาวมันบอกผมว่า วิญญาณแม่นางอยู่ในป่ามันบอกผมจำได้เลยว่ามันบอกว่าวิญญาณแม่นางอยู่ในป่าไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะทุกคน ผมก็เลยปล่อยไป แต่อันนี้นี่ไอ้หมวกแดงนะน่าเอาไว้ใจสุด อาจจะพูดความจริงกับผมก็ได้นะเพราะว่า ผมก็รู้จักมัน มาดีอยู่นะ <sighs> โอเคทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะ ไม่ยาวมากนะอาจจะมีแค่นี้แหละ แต่คือตอนเนี้ย เราไม่ต้องห่วงนะเพราะว่า มีความหวังอยู่ยังมีความหวังนะ คือเราก็ยังสามารถรู้ได้ว่าอาจจะ ผมก็อยากให้วิญญาณแม่นางอ่ะ ก็เหมือนคนที่เสียปกตินะวิญญาณไม่ต้องมีอะไรอันนี้คือยังโดนขังอยู่ผมไม่รู้นะว่า ทำไปเพื่ออะไรหมอผีพวกนั้นนะ คือผมว่านะ เกี่ยวกับการเสียของแม่นางหรือว่าการตายของแม่นางนะ ผมว่ามีคนอยู่เบื้องหลังนี้เยอะมากๆเลยนะอาจจะเป็นกลุ่มพวกหมอผีกลุ่มไอชายที่แม่นางเคยเล่าให้ผมฟังนะอาจจะอยู่ในเบื้องหลังนี้แต่ คือ เราก็ไม่สามารถรู้นะเพราะว่า คนที่เสียหรือว่าคนที่ตายมันพูดอะไรไม่ได้ไงใช่ไหม แต่ก็อยากรู้จริงๆอยากรู้จากปากแต่เราก็ไม่สามารถรู้ได้จริงๆนะทุกคนตอนนี้รู้แค่ว่า วิญญาณแม่นางนี่คือยังตกอยู่ในมือพวกหมอผีชั่วอยู่นะยังไม่ปลอดภัย แต่ลูกคนนี้ผมรับประกันเลยแล้วว่าอยู่กับผมนี้ปลอดภัยแน่นอนแต่ทุกคนอย่าเพิ่ง แบบ ผมยังไม่ให้ทุกคนเห็นนะว่า เห็นหน้าน้องนะเพราะว่าตอนนี้คือ ผมเคยสัญญากับแม่นางแล้วแม่นางเคยบอกผมว่า ถ้าเด็กอยู่กับผม7 เดือนหรือว่าเกือบปีหนึ่งอะนะสามารถแบบให้คนอื่นเปิดเผยให้คนอื่นรู้ได้เพราะว่าตอนนี้ ในหมู่บ้านผมใช่ไหมก็มีแค่ครอบครัวผมที่รู้นะเพราะว่าญาติผมนี่ไม่รู้เพราะว่าแม่ผมอะ พักงานเพื่อจะมาเลี้ยงน้องเลยนะเลี้ยงน้องไว้ที่บ้าน นั่นแหละภายใน7 เดือนหรือว่า9 เดือนนี่แหละผมจะเปิดหน้าน้องนะหรือว่าให้ทุกคนเห็นนะแต่น้องนี่ โตไวอยู่นะทุกคนตอนนี้ก็ ไม่เหมือนที่ผมรับมาช่วงแรกๆนะทุกคน ก็โตอ่ะงั้นก็รอลุ้นกันนะเดี๋ยวผมยังไงผมก็เปิดแน่นอนทุกคนไม่ต้องห่วงเลยเพราะตอนนี้ลูกนางก็ปลอดภัยแต่ ชีวิตนางก็ จบไปแล้วแหละ งั้นคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะอีก2 วันเดี๋ยวมาเจอไอ้หมวกแดงที่นี่แล้วกันนะมันนัดกับผมนะตอนนี้มันน่าจะขึ้นเขาไปนู่นแล้วแหละ งั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคน